เรียกได้ว่าบุญกฐินบ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจบลงแล้วแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่จบครับก็ถือว่าเป็นแม่เจ้าภาพมีของฝากของต้อนให้กับแม่แก้มเนี่ยเต็มระบบกันเลยทีเดียวก็เรียกได้ว่าสร้างเสียงหัวเราะให้กับพ่อพ่อแม่ FC โดยเฉพาะการขนขนุนและการขนฟักแฟงเนี่ยมาให้แม่แก้มก็ถือว่าของฝากเนี่ยเต็มรถกันเลยทีเดียวครับ
เอาถือมา ถือมาเออถือมา นั่นแหละจะอยากม่วนผู้เดียวเนาะ ไป ไป
ลูกกับพ่อลูก
ไหนอีหลีเด่นน่ะนะ
ไป ยกขึ้นยกขึ้นกระเทือกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น โอ้ สุดยอดของฝากในตำนาน สุดยอดของฝากครับ
โอ้ย
ยกใส่ได้บาดเนี่ย
ยก
ไม่นอนยกบัน
ถูกแล้วเหรอ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับต้องใช้คำว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะสุดยอดหมอลำเพลินเนาะมหกรรมลำเพลินแล้วก็เป็นงาน festival หนองคูนั่นแหละครับทุกคนภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นในกลุ่มปิดก็ถือว่ามีความประทับใจไปในรูปแบบต่างๆรวมไปถึงการถ่ายคลิปวิดีโอ คอนเทนต์ต่างๆเนาะที่ได้พบเจอกันในโลกโซเชียลก็จะได้เห็นว่าเป็นภาพแห่งความสนุกสนานม่วนซื่นตามสไตล์งานบุญนั่นแหละครับทุกคนพ่อโจยมนินทร์กับพี่เน็กนิรพลก็ถือว่าขึ้นอีกหนึ่งเวทีก่อนที่จะเปิดตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะก็ต้องใช้คำว่าเป็นดีเจนี่จัดรายการกันแบบสุดมันกันเลยทีเดียวส่วนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ขึ้นอีกเวทีหนึ่งรับกันก็ถือว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขแล้วก็ขนหัวลุกไปตามๆกันเลยเพราะว่านี่แหละเป็นภาพบรรยากาศที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับวงลำเพลินเนาะต้องใช้งบประมาณเยอะมากจริงๆนะทุกคนถ้าเกิดว่าไม่รักกันจริงทำไม่ได้หรอกแบบเนี้ยก็ถือว่าเป็นลูกสาวใหญ่พ่อโจยมนินทร์นั่นแหละครับแล้วสุดท้ายแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ทำการแสดงให้กับพ่อพ่อแม่ FC จนจบเต้ยลากันเลยทีเดียวก็ถือว่าขึ้นหลายฉากกันเลยนะเพราะว่างานบ้านตนเองด้วยแล้วก็จัดหนักจัดเต็มจนถึงเต้ยลากันเลยทีเดียวแต่ภาพบรรยากาศที่เราอยากจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้นั่นก็คือภาพบรรยากาศแห่งความสุขหลังงานจบนั่นแหละครับทุกคนงานจบแล้วแต่เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานยังไม่จบเนาะแม่เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตทุกคนก็เรียกได้ว่ามีของฝากของต้อนให้กับแม่แก้มเนี่ยหรือว่าพี่ๆหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะถุงแกงนะถุงใส่แกงเนี่ยมหึมามากนึกว่าจะไปปล่อยปลาทุกคน เป็นว่าบรรยากาศที่น่ารักมากเลยจริงๆครับทุกคนก็คือเป็นการแซวกันเล่นๆนั่นแหละตั้งแต่แรกๆแล้วเห็นแม่แก้มบอกว่าไม่ได้มาวันที่30มากินไม่ทันแต่วันนี้จะเอาถุงมาห่อแกงกลับบ้านเพราะว่าจะได้ไปเดินทางไกลอีกหลายๆวันจะได้มีโอกาสได้กินอะไรอย่างเงี้ยเป็นการแซวกันตั้งแต่เมื่อวัน2วันก่อนแล้วทุกคนแล้วก็ล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมานั่นแหละครับหลายคนคงได้เห็นภาพบรรยากาศ ช่องพ่อนนท์แล้วก็ช่องพ่อกันชัยแล้วอะไรเงี้ยที่ถ่ายคลิปภาพบรรยากาศให้ดูก็ถือว่าคึกคักมากพอสมควรอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็สนุกเขาละเอาจริงๆแล้วอ่ะกับแม่หน่อยอ่ะก็คือไม่แพ้กันเลยดื้อทั้งสองคนเลยทั้งแม่ทั้งลูกก็เรียกได้ว่ามีความน่ารักแล้วก็แม่แก้มเนี่ยก็ทำเอาแม่แก้มงงเลยนะทุกคนก็ขนถุงแกงกันมาใส่ต้มใส่ลาบใส่ วัตถุดิบต่างๆขึ้นเต็มหลังรถเลยนึกว่าแม่แก้มจะไปปล่อยปลาไปงานชลประทานปะเนี่ย <laughs> แต่ก็นี่แหละครับภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีของฝากของต้อนให้กับแม่แก้มเป็นการมอบความสุขให้กับพ่อแม่ FC ในช่วงเช้าที่ผ่านมานั่นแหละก็เป็นคอนเทนต์น่ารักน่ารักทุกคนแต่ว่าคอนเทนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะหนักเลยไม่ว่าจะเป็นลูกขนุนที่เบิ่มเลยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขนอะไรนะมะพร้าวอย่างเงี้ยขนขนุนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขนอีกหลายๆอย่างมาใส่หลังรถแม่แก้มแล้วก็ปิดท้ายด้วยฟักแฟงกับขนุนนะก็ถือว่านี่แหละครับเอาจริงๆแล้วมันก็ได้ใช้นะไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นคอนเทนต์เล่นๆในการทิ้งข้าวทิ้งของอะไรอย่างเงี้ยแม่แก้มก็น่าจะเอาไปรับประทาน กลางทางหรือว่าเอาไปฝากคนที่บ้านจริงๆแหละเพราะว่าสุดท้ายแล้วบุญใหญ่เนาะทุกคนทำเหลือดีกว่าขาดอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้เชิงเหลือหรอกทุกคนสุดท้ายแล้วแม่หน่อยก็บริหารจัดการออกมาในรูปแบบที่มันมีความเหมาะสมอยู่แล้วแต่ว่าที่คอนเทนต์เนี่ยก็คือแม่แก้มน่าจะเอาไปแจกจ่ายในส่วนของทางบ้านเพิ่มเติมหรือเปล่าแล้วก็ฟักแฟงก็ได้ใช้หมายถึงว่าเขาเรียกอะไรอะ ฟักเหรอแล้วก็ขนุนอะไรอย่างเงี้ยเอาไปผ่ากินกันที่บ้านก็ถือว่าอิ่มบุญอิ่มใจกันไปตามๆกันนั่นไม่ได้ถือว่าบางคนอาจจะเป็นดราม่าอีกว่าพอจบงานแล้วทิ้งข้าวทิ้งของอะไรประมาณเนี้ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะนั่นว่าเอาไปฝากกับคนทั้งบ้านแม่แก้มอย่างเงี้ยมันก็จะมีอีกหนึ่งบุญใหญ่เลยเพราะว่าได้มีโอกาสเอาไปฝากกันแต่แม่แก้มน่าจริงจังนะแกน่าจะกินจริงๆแหละไม่ได้คอนเทนต์หรอกแล้วก็อุ๋งอิ๋งแม่แพงกับแม่หน่อยก็สร้าง เสียงหัวเราะให้กับ FC แฟนคลับในตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปดูคลิปไล่ไปดูคลิปวันนี้นั่นทำงานแล้วก็มีโอกาสไล่ไปดูคลิปหลายๆคลิปก็รู้สึกแบบดูไปแล้วก็อมยิ้มไปเนาะแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศที่ ดื้อทั้งสองคนจริงๆสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็แม่หน่อยนะหลังจากนี้ก็พักผ่อนแล้วก็เตรียมที่จะเดินทางไปทำการแสดงอีกจังหวัดหนึ่งไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้จังหวัดอะไรแต่ว่าหลังจากนี้ก็จะมาทัวร์ สระบุรีอีก2วันแล้วก็ไปทัวร์เพชรบูรณ์นะเพชรบูรณ์เนี่ย7 8 9 8 9 10 11เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยก็ถือว่าอยู่ในโซนอีสานไม่ใช่โซนอีสานเหนือโซนอีสานเหนือแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างกันเลยทีเดียวทุกคนไปไกลมากก็ต้องร่วมส่งกำลังใจกันแหละสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่ว่าไม่อยากจะ พูดอะไรมากวันนี้ก็อยากจะเห็นภาพบรรยากาศแล้วมันอดเอามาเล่าขยายความไม่ได้สำหรับในตัวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็แม่หน่อยเนาะก็หลายๆคนอาจจะมองมุมที่แบบว่าเฮ้ย พองานมันจบแล้วอะไรเงี้ยเอาของมา เล่นหรือเปล่าทิ้งกินทิ้งกินขว้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่นั่นมองในอีกมุมนึงนะว่าถ้าเกิดว่า แม่แก้มเอากลับไปบ้านจริงๆแล้วเอาไปแตกยอดให้กับคนทางบ้านได้รับประทานกันจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นการเพิ่มบุญหรือว่าเพิ่มบารมีไปอีกทางนึงนะทุกคนเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ครอบครัวมันก็ต้องมีการแตกยอดออกไปแตกแขนงออกไปเนาะแม่แก้มก็จะได้แบบเนี่ยของฝากบ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอามาให้อะไรประมาณเนี้ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่แม่แก้มได้มีโอกาสที่จะนำไปถ่ายทอดให้กับ FC แฟนคลับทางฝั่งร้อยเอ็ดเนาะได้รับประทานกันอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะขนุนอย่างเงี้ยมันไม่เน่าไม่เปื่อยเนาะมันอาจจะเน่าในอีกหลายๆวันแต่ว่าเอาไปผ่าเก็บไว้แช่ตู้เย็นไว้กินก็ได้อะไรเงี้ยรวมไปถึงฟักอะไรเงี้ยเอาไป ทำกับข้าวได้อีกหลายมื้อเลยก็ถือว่านี่แหละครับมันเป็นภาพบรรยากาศที่ มีความอบอุ่นนะเอาจริงๆแล้วก็วันเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยก็จะได้เห็นเซตพ่อฮักแม่ฮักหลายๆคนที่ยังอยู่บ้านแล้วก็ พ่อนนท์แม่บีนะที่ไปร่วมถ่ายคลิปในช่วงเช้าด้วยแล้วก็พ่อกันชัยอะไรเงี้ยที่ยังคงเกาะติดสถานการณ์บ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็แม่แก้มที่ก็กำลังจะเตรียมตัวในการที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนากันแล้วแหละรวมไปถึงพี่ๆศิลปินพี่หญิงหญิงอย่างเงี้ยพี่เปา แล้วก็พี่อะไรอะลบไทยแล้วก็อีกหลายๆคนที่นั่นเห็นภาพบรรยากาศนั่งล้อมวงกินข้าวกันหลังจากที่เสร็จภารกิจแล้วเนาะ แล้วก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้กันต่อเนื่อง จำได้ว่าเขาเข้ามาติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นพี่ก้อยชาลินีนะที่เปิดบ้านต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยในช่วงหนึ่งแล้วก็อาจจะมีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เปิดบ้านต้อนรับมาเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วก็คือบ้านสำเร็จแล้วลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วก็จะเป็นนี่แหละครับมาเปิดบ้านรับพ่อพ่อแม่แม่ FC แล้วก็พี่ๆน้องๆในวงที่จะได้ร่วมรับประทานอาหารอาจจะไม่ได้สวยหรูมากอาจจะเป็นแค่ต้มเส้นชามหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วได้กินกับใครมากกว่าหมายถึงว่าต้มเส้นราคาอาจจะไม่ได้แพงมากอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เลี้ยงสเต็กอาจจะไม่ได้เลี้ยงหมูกระทะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันความสุขมันขึ้นอยู่กับว่าเราได้กินกับใครเราได้รับประทานกับใครมากกว่าแค่นั้นเองครับสิ่งที่นั่นเห็นบรรยากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมานะก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวดีๆแบบนี้ความน่ารักแบบนี้มาเล่าให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันในรูปแบบสไตล์ของน่อนนี่แหละพี่ฮักนักข่าวเรามองในมุมไหนเราเห็นในส่วนไหนเราอยากจะขยายความประเด็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คืออยู่ในบริบทของข้อเท็จจริงแล้วก็ไม่เน้นดราม่านะช่องน่อนไม่มีดราม่าหรอกสุดท้ายแล้วก็คือเป็นบริบทในข้อเท็จจริงเป็นแฟกต์เป็นข้อมูลข่าวที่มันเกิดขึ้น มาบ้างแล้ว แล้วก็เราวิเคราะห์ต่อยอดในรูปแบบต่างๆที่มันอยู่ในข้อเท็จจริงนะเราไม่ได้พูดเวอร์วังว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะเหาะเหินเดินอากาศได้หลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบบิดเบือนข่าวหรือว่าเป็นการพูดข่าวเท็จแล้วเราก็ไม่อยากให้รู้สึกแบบว่า FC แฟนคลับพอเข้ามาฟังในช่องนอนอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่านะทำไมข่าวนี้มันดูแปลกๆอะไรเงี้ยไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากรู้สึกว่าเนี่ยฉันก็เห็นข้อมูลมาแบบนี้แต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันไม่ได้พูดหรือฉันพูดไม่ได้หรือฉันอยากจะพูดอะไรแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วน้องก็เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะหยิบยกประเด็นความน่ารักน่ารักแบบนี้ประเด็นข่าวที่มันเป็นข้อเท็จจริงแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของน้องนอนนี่แหละครับกับสำหรับประเด็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มีความน่ารักมากในวันนี้ก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวดีๆในส่วนของ เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตไหมแม่บ้าน <laughs> แม่เจ้าภาพแบบแม้งานจะจบแล้วแต่อุ๋งอิงไม่จบครับมีของฝากของต้อนให้กับแม่แก้มได้อย่างน่ารักมากนี่ก็คือสิ่งที่เราอยากจะหยิบยกมาเล่าในประเด็นนี้ครับแน่นอนครับหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยก็แล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิงวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่ากันฟังมาเล่าให้กันฟังในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้นั้นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ